หลังจากที่แต่ละทีมได้เหตุการณ์โพสท่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่จะต้องเลือกรูปภาพที่ดีที่สุดและบ่ดีที่สุด ทั้งรูปเดี่ยวและรูปกลุ่ม
กังวลสุดๆเลย ปกติการเลือกรูปหั้นนะมันเป็นอีหยังที่ยากเราต้องเบิ่งรายละเอียดบางทีหน้าได้ขาบ่ได้บางทีแขนบ่ได้ และก็รูปเดียวนี่ก็ยังใครอยู่ แต่รูปกลุ่มนี่ปุ๊บแบบคนหนึงได้อะแล้วบางทีนะคนอื่นบ่ได้เลย หรือบางทีคนหนึงบ่ได้กับคนอื่นได้หมดเลยเราจะต้องเลือกเราต้องหาคนที่เสียสละ
สำหรับตัวเลดี้ที่คาดหวังไว้ก็คือยังบ่ได้ดีเท่าที่ตัวเองหวังไว้เถื่อแต่คิดว่าน่าจะดีกว่าทั้งสองทีมก็คือทีมของ Angel นูธาและ Angel Bell แน่นอน
ก็ภูมิใจในสิ่งที่น้องๆได้เฮ็ดมาก็ถือว่าภูมิใจละสำหรับทีม Angel Bell แล้วก็คิดว่าน่าจะชนะอยู่แล้วในการถ่ายแบบมื้อนี้
และก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเฮามาเบิ่งกันว่ารูปที่ดีที่สุด และรูปที่บ่ดีที่สุด ทั้งรูปเดี่ยวและรูปกลุ่มที่คณะกรรมการได้เลือกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าจะเป็นรูปใดนั้นเฮามาเริ่มจากรูปกลุ่มที่ดีที่สุดกันเลย
ก็เริ่มต้นจากรูปเอ่อรูปด้านขวามือ
เจ้า มันยังเป็นภาพที่บ่ลงตัว ไอโต้ไปติดใจอยู่อันน่ะน้องขวาสุดเลยเนาะท่าของเรา จะเป็นคือท่ากำลังฟ้อนอยู่ประมาณนี้เนาะเป็นคือเป็นแบบว่าเรากำลังสิ
แม่
act ออกมาแต่ว่าด้วยระยะเวลาที่บ่ทันแดก็เลยกลายเป็นแบบว่ากระเทินเนาะก็เลยเฮ็ดให้ภาพนี้นี่ไปเด่นอยู่นำเราคนเดียว คนคนอื่นบ่ balance กันก็เลยหนักไปที่ทางตัวที่ว่าเราเฮ็ดตัว act คนเดียวหั่นเนาะ
ที่เป็นรูปเอ่อเทิงซ้ายมือ ส่วนตัวไอ้ตัวกับไอ้ตัวโอเค ในระดับหนึ่งแต่ว่าแบบบางคนก็แข็งโพด
อืม
บางคนก็แบบเสื้อผ้ามันก็เฮ็ดคือให้ตัวสั่นบ่มีขา
ด้วยการ acting มีหยังต่างๆหั่นมันยังบ่ลงโตถือได้ว่าเป็นภาพที่ว่ายังบ่ทันสมบูรณ์
เป็นรูปสุดท้ายอยู่อยู่ตรงนี้
อ่า
ซ้ายมือไกก็บอกว่า feeling เดียวกัน
แม่นเป็น feeling ที่แบบว่าเพลิดเพลิน
เพลิดเพลินแต่ในส่วนตัวของไอโต้ไอโต้แบบรูปหน้าคือกัน
อ่า
แต่ว่าเป็นอย่างต้องยกขี้แห้
ยก <laughs> เพราะว่าเป็น feeling ในการ action ของนางแบบเนาะ
และในสามภาพนี้ภาพใดที่คณะกรรมการเลือกว่าเป็นภาพที่ดีที่สุด
ต่างคนก็ต่างมีคำเห็นที่ว่ารูปนั้นยังบ่สมบูรณ์แบบ และรูปนี้ก็ยังบ่สมบูรณ์แบบ สรุปก็คือ
บ่เลือก
แม่นเฮาก็เลยบ่ให้รูปใดที่ว่าเป็นรูปดีที่สุด
ซึ่งถ้าบ่เข้าใจว่าเป็นหยังกรรมการจะค่อยบ่เลือกเลย ซึ่งมันมีโตที่ตัดสินใจได้อยู่บ่เข้าใจคือกัน
มันเป็นความโชคดีของแบบของทีมแบบสุดๆเลย
คือว่าเฮาบ่ได้แพ้หรือเฮาบ่ได้ชนะ แค่ทุกคนวีคต่อไปเฮาต้องแบบเข้มใส่กันกว่านี้
และรูปเดียวที่ดีที่สุดของทั้ง สาม ทีมในมื้อนี้ก็คือรูปนี้
ปาน้อย
บ่คิดเลยว่ามื้อนี้แบบรูปจะออกมาแบบงามหลายรู้สึกดีใจหลาย
โอ้ my god โคตรดีใจเลย แบบว่าตุ๊กก็เป็นคนดำเนาะ แล้วก็ออกแนวสไตล์แหวกแนวจากคนอื่น แต่อย่าดูถูกคนดำ คนดำก็มีดีด้วยกัน
อ่า
ก็เอาไปที่เอ่อรูปอยู่เทิงด้านซ้ายมือ
เจ้า
คือว่าสรีระเราถือว่าแบบเป๊ะเลย
แม่นเวลาถ่ายรูปสังเกตได้เบิ่งมีก้นมีแอวมีอย่างต่างๆ แล้วก็การวางขาของเราก็จะสวยงาม แล้วก็การวางมือก็จะเบา เบิ่งเป็นธรรมชาติ
ตอนที่คณะกรรมการชมว่าตุกเฮ็ดได้ดี แบบรู้สึกโคตรดีใจเลยแบบเพราะว่าเป็นเครื่องอิฐแต่เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าแบบเลิศ
สำหรับภาพนี้นี่เอื้อขอบอกเลยว่าเป็นขวัญใจของชาวอันต่างประเทศเนาะโอเคเนาะก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงาม
มื้อนี้ดีใจหลายที่น้องตุ๊กได้ฮูปที่งาม แล้วก็ถึกใจแม่คือเฮานี่หลายหลายถือว่าน้องก็แสดงออกมาได้เต็มที่
เป็นรูปที่เอ่ออยู่ลุม
อ่า
ด้านซ้ายมือ อันนี้คือว่าหน้างามเลย
ด้วยกำไลของน้องเนาะคือน้องมีพื้นฐานหน้าตาที่สวยงามเนาะเป็นคนที่ว่าถ่ายรูปบ่ว่ามุมใดก็เป๊ะ แต่ว่าคือตัวนี้เอ้ยยังมีตำหนิอีกอันนึงก็คือ ขาอยากเก่งเนาะถ้าเปรียบเทียบกับผู้รูปที่หนึ่งผู้รูปที่หนึ่งสังเกตได้ขาเราจะสบายกล้ามขาบ่ขึ้นทั้งๆที่ว่าเราก็มีกล้ามขาคือกัน แต่ว่าเราก็สามารถที่จะควบคุมให้เบิ่งและ relax กว่า แต่ว่าเว้าเรื่องความสวยงาม ภาพของน้องก็สวยงามคือกันเนาะ
ตอนที่ฮู้ว่าน้องป่าน้อยได้ คิดในใจอยู่ว่า ก็คือตามที่เฮาคิด ด้วยมื้อนี้ลุคอย่างทุกอย่างของน้องเป็นแนวของน้อง
เลยต้องขอบใจเอื้อยนุชาหลาย ๆ ที่แบบให้น้องออกมาแบบงามแบบรู้สึกแบบมีความมั่นใจหลายขึ้นเลย
สำหรับภาพที่สามนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นภาพที่เบิงละ มีความเก่งขาม และก็สายตาก็จะบกแข็งเกินไปเนาะท่าของเรามันเบิงเป็นธรรมชาติ
เรดี้บอกแล้วเห็นบอกแบบทีมเรดี้ต้องดีต้องเลิศต้องเคลียร์
ฉะนั้นตอนนี้เนาะเอ้ยไก่กับไอ้โต้ก็ได้ตกลงกันแล้วว่าภาพที่เบิงแล้ว มีความลงตัวและก็สมบูรณ์แบบที่สุดและก็สวยงามที่สุดเนาะนั่นก็คือภาพ
ดีงาม
เฮ้ยพวกเขาคิดในใจอยู่แล้วว่าทีมเฮาต้องได้นะถึกตำหนิกันหน่อย
ผู้ที่ว่าได้ที่หนึ่งมื้อนี้อะนะ ก็หุ่นเลาดีซื่อออกรูปจึงงาม ที่จริงก็บ่ได้มีหยัง
ในที่สุดก็ชนะได้ภาพที่ดีที่สุด
มันเป็นความโชคดีของแบบของทีมแบบสุดๆเลยถ่ายมาตั้งแต่เช้าคือแบบมีเรื่องดีมาตลอดก็คือน้องเป้ได้ชนะแบบ master class ไปแล้วซีละกะน้องสอนได้เป็นรูปที่ดีที่สุดเฮ้ยดีใจน้องๆละกะเลดี้กับแห่งดีใจหลายเท่าเพราะว่าแบบเออตั้งความหวังไว้กับน้องๆสูงหลายเคลียร์ทุกอย่าง happy พอใจ
ที่ได้ชนะหั้นนะสำหรับเบลก็ก็โอเคก็แนวนั้นล่ะก็ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ประมาณนี้
และก็มาถึงรูปที่ทุกคนรอคอย รูปที่บ่ดีที่สุดของทั้งสามทีมในมื้อนี้คือรูป
คือตอนนั้นตกใจหันไปหาแม่ คือแม่ตอนนั้นน้ำตาไหลแล้วแต่เฮายังลุ้นอยู่ว่าจะเป็นเฮาบ่ที่ได้ออก
ตัวจริงเป็นคนหุ่นงามสรีระหน้าท้องก็บ่ได้มีต่างแต่ว่าการโพสท่านี่อาจจะเฮ็ดให้เป็นแบบว่าเห็นเบิ่งคือเฮามีท้องน้อยนึงเนาะเพราะว่าเขาเจ้าจะตัดสินภาพของเฮาจากรูปที่เขาเจ้าเห็นบ่แม่นว่าบ่งามที่สุดแต่ถือว่ามีจุดบกพร่องหลายที่สุดเนาะ
ถ้าให้นุถาอยากออกไปเถียงกรรมการได้นะตอนนั้นถาอยากโดดออกไปเถียงเลยนุถามักใน shape ใน body ต่างๆของน้องตุ๊กตาแต่เพียงแต่อาจจะมีปุ้งอย่างต่างๆแต่มันเป็นเรื่องของสดเซิงหุ่นน้องมันบ่ได้เป็นคือที่คณะกรรมการติแต่ว่านุถามักรูปนั้นมันบ่ได้ถึงขั้นว่าสิขี้ร้ายที่สุด
อ่ะต่อมาสาวสุดแดงเนาะ
อันนี้ก็คือว่าแบบด้วยกระโปรงหรือด้วยการกำกับมันเฮ็ดให้แบบบ่เห็นขาบ่เห็นหยังเลยบ่เห็นสรีระเลย
แม่นเพราะว่าเอื้อยกับไอโต้เบิงภาพนี่ละรู้สึกตันๆมันบ่คือนางแบบแต่ภาพนี้ออกมาคือยาแม่เลยจัดอยู่ในภาพที่ว่ามีข้อบกพร่องหลายเนาะ
กดดันไผบ่อยู่ในจุดนี้บ่มีไผฮู้
เพิ่นก็คิดอยู่ในใจตลอดว่าเพิ่นจะได้ออกแต่เอ็นเจเบลมั่นใจว่าทีมเบลบ่อ่อนปานนั้น
ส่วนภาพสุดท้ายภาพเทิงด้านขวามือคือว่าเราต้องเสื่องตัวเองอยู่หลังสลงก็เลยแบบบ่ค่อยได้เห็นอย่างเลยแทนที่เขาจะวัดแบบทั้งตัวเลยอันนี้กลายเป็นแบบเขาวัดน้องเราด้วยเทิงซื่อ
ไปยืนหลังตังไผ่สิฮู้นางแบบปัญญาอ่อนแต่บอกบ่เคยเห็นนางแบบเนี่ยยืนอยู่หลังตังทาย
น้องเฮ็ดแบบนี้พวกเอื้อยบ่ฮู้เลยว่าจะตำหนิน้องจังไดเพราะว่าเห็นแต่น้องเคิงโตอันนี้คือจุดบกพร่องที่สุดในการแข่งขันที่ว่าตัดสินใจเฮ็ดแบบนี้
สำหรับทีมเลดี้ว่ะน่าจะออกในไวๆนี่อุ้ย
แล้วก็มาถึงเวลาเนาะพิธีกรตื่นเต้นหลายตัวนี้ไม่อยากเล่าคำนี้เลยแต่มันก็ต้องได้เว้าอีหลีรูปที่บ่ดีที่สุดในทั้งสามรูปนี้จะถือคัดตัวออกจากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดสิบสองคนของ The Wow Lao ซีซั่นหนึ่งนั่นคือรูปรูป ຮູບນີ້ເລີຍ
โอ้ โอ้
น้อยยังบอก
จือไว้
คิดไว้ว่าต้องแม่นลูกทีมเฮาพอเบิ่งจากผลงานของแต่ละทีมออกมา แล้วมันด้อยกว่าทีมอื่น มันแม่นความจริง
ร้องไห้หนักมาก เพราะว่าเฮาอยู่นำกันมาก็ถึงว่าจะเป็นเวลาสั้นๆ แต่ว่าเฮาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
เสียใจที่ว่าการ acting ของหมู่ในการโพสท่าหั้นนะ เห็นหมู่โพสดีกว่าตัวเอง ตอนนั้นคือ คือยังบ่ตื่นคือแบบอีหยังหลุดลอยไปหมดหั้นนะวางโตหรือว่าเฮ็ดหยังบ่ถูกเลย
ແລະໃນຕອນນີ້ເນາະເຮົາຂໍເຊີນ Angel Lady ອອກມາຢືນທາງໜ້າເລີຍ Angel Lady ມີສິດ steal ລູກທີມກັບຄືນມາໄດ້ Angel Lady ຄິດດີໆວ່າຈະ steal ລູກທີມຜູ້ນີ້ກັບຄືນມາບໍ່ຈົ່ງຄິດດີໆກ່ອນທີ່ຈະໃຊ້ສິດນີ້ ເພາະວ່າມີຄັ້ງດຽວເທົ່ານັ້ນ ຄິດດີໆເນາະ Angel Lady ເນາະ
คือ เป็นอย่างเป็นอย่างต้องแบบ เป็นทีมที่ดีที่สุด และเป็นทีมที่บ่ดีที่สุด ในโจทย์โจทย์เดียว คือตอนนี้ในในการเป็นหน้าที่ของตัวเองเนาะคือเลดี้อยากให้โอกาสกับทุกคน เพราะว่าตัวนี้มันเป็นการแข่งขันครั้งทำอิฐสำหรับน้องๆ บางครั้งน้องๆอาจจะมีความสามารถทางด้านอื่นก็มีเลดี้คิดว่ามันบ่แฟร์สำหรับกติกาของทีมงานเฮาในมื้อนี้ ทีมเลดี้เป็นทีมที่ชนะที่โพสต์ดีที่สุด แล้วเป็นหยังต้องเอาสิทธิ์นี่ออกมาว่าทีมเจ้าบ่ดีที่สุดเจ้าต้องได้ออกเลดี้คิดว่ามันบ่แฟร์
อ่าเอ้ยไก่ขอตอบคำถามน้องเลดี้เนาะถามเมื่อกี้นี่ว่าเป็นอย่างทีมน้องเลดี้ได้ทีมโพสที่ดีที่สุด ตัวนี้ยังบ่แม่นบ่มีทีมใดได้โพสที่ดีที่สุด นอกจากคนหนึ่งที่โพสดีที่สุดในทีม ฉะนั้นเอ้ยไก่ก็ต้องได้เลือกเอาคนหนึ่งแต่เอ้ยไก่ก็บ่ได้คิดว่า จะต้องเลือกเอาทีมของน้องเลดี้เอ้ยจะเบิ่งจากการโพสต์และก็การปรึกษาหารือให้มันเป็นกลางที่สุด
มันก็เป็นการแข่งขัน
แม่นมันเป็นการแข่งขัน
ที่เขาจะต้องพร้อมเสมออยู่แล้ว
เลดี้ต้องได้เลือกแล้วว่าจะใช้สิทธิ์หรือบ่ใช้สิทธิ์ตอนนี้
เจ้า
โอเค น้อยเอ้ยขอโทษเอ้ยใส่สกิลก็ได้
Yes yes
Yes.
ดีใจที่สุดทีมเบลยังครบ และเกี่ยมเบิงทีมเบลจะเห็นให้เบิงในวีคนะ
มีคนออกแฮงดี เฮาจะเบิดคู่แข่ง
สำหรับน้อยเนาะกะสมควรจะได้ออกเนาะเพราะว่าออนออนไลน์ท่าโพสก็แบบบ่ได้เรื่องเลยบ่ได้เรื่องอีหลีเลย
ก็ได้แบบดีใจแต่ได้ได้ feel ในตอนนั้นนุถาโดดเข้าไปกอดตุ๊กตาก่อนหมู่เลยนุถาบอกกับน้องๆเสมอเลย เวทีนี้บ่มีบ่อนยืนสำหรับคนที่อ่อนแอทุกคนต้องเข้มแข็งต้องเฮ็ดให้ได้ พอมาฮอดตอนนี้ปุ๊บก็เลยดีใจว่า ลูกๆเฮายังอยู่ครบอ่ะเฮายังพร้อมสิลุยไปนำกันฮอดมื้ออื่นอยู่
รู้สึกดีใจหลาย ตอนที่แบบหมู่เนี่ยแบบกลับเข้ามาบ่ได้ออกไปใส่เลย
ก็รู้สึกเสียใจ แต่ว่าการแข่งขันทุกวีคมันก็ต้องมีคนออกหนึ่งคน เพราะว่าตัวนี้เป็นการแข่งขันอยู่นำกันเบิด สิบสอง คนเป็นไปบ่ได้
ทางเอื้อไกเองแล้วก็ไอโต้เองก็ได้มีความเข้าใจของน้องเลดี้เลยว่า ตอนนั้นสับสนแล้วก็มีคำถามหลาย ๆ อย่างขึ้นมา
คณะกรรมการเพิ่นก็ได้เคลียร์ออกมาแล้ว และเลดี้จำเป็นจะต้องตัดสินใจที่สุด.